ในยุคที่เอ่อวิกฤตต่างๆเนี่ยดูเหมือนจะกลายเป็นเรื่องปกติรอบตัวเรากันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศคำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราจะดูแลความสุข ความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเราเอง และก็คนรอบข้างได้ยังไง นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบกันในวันนี้
คือต้องไม่ต้องดูอื่นไกลเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวน้ำท่วมที่รู้สึกว่าจะหนักขึ้นทุกปีๆหรือประสบการณ์ตรงจากโรคระบาดที่เราเพิ่งจะผ่านมาสดๆร้อนๆเนี่ย เราทุกคนสัมผัสได้เลยนะครับว่าโลกเรากำลังเจอกับความท้าทายที่มันหนักขึ้นเรื่อยๆ จริงๆ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็กระทบกับชีวิตเราแบบเต็มๆเลย ทีนี้มันก็เลยมาถึงคำถามสำคัญตรงหน้าเราเลยครับว่า ท่ามกลางวิกฤตสารพัดอย่างเนี่ย เราจะเลือกแค่เอาตัวรอดไปวันๆ หรือว่าเราจะลุกขึ้นมาใช้โอกาสนี้สร้างอนาคตที่มันแข็งแกร่ง แล้วก็ดีกว่าเดิมให้ได้ นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องที่เราจะมาคุยกัน
เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องการสร้างอนาคตเนี่ย เราอาจจะต้องมาทำความรู้จักกับเอ่อคู่ต่อสู้ของเรากันให้ดีซะก่อน ว่าไอ้เจ้าวิกฤตที่ว่าเนี่ย เวลาที่มันมาถึง มันหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้าง
เวลาเราพูดถึงคำว่าภัยพิบัติหรือวิกฤตเนี่ย จริง ๆ แล้วความหมายของมันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องแผ่นดินไหว หรือพายุใหญ่ ๆ เท่านั้น แต่มันรวมถึงทุกเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันที่เข้ามาเขย่าชีวิตเราเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดที่เปลี่ยนวิถีชีวิตเราไปอย่างสิ้นเชิง หรือแม้กระทั่งความขัดแย้งต่างๆ ที่สร้างความสูญเสียมหาศาล
แล้วผลกระทบของวิกฤตเนี่ยมันลึกซึ้งกว่าแค่ความเสียหายที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ เพราะว่ามันมันเหมือนกัดกินเข้าไปถึงตัวตนและความเป็นอยู่ของเราในทุกมิติเลย ทั้งเรื่องของร่างกายจิตใจ ไปจนถึงความสัมพันธ์ในสังคมเลยครับ
อย่างแรกเลยที่โดนโจมตีตรงๆ ก็คือร่างกายของเราเนี่ยแหละครับ บางคนอาจจะบาดเจ็บจากเหตุการณ์นั้นๆ โดยตรงเลย แต่หลายๆ คนก็ต้องมาเจอกับโรคภัยที่ตามมาทีหลัง ที่หนักไปกว่านั้นอีกก็คือความเครียดที่สะสมเนี่ย มันไปกระตุ้นให้โรคเรื้อรังต่างๆ มันกำเริบขึ้นมาได้อีกนะครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่อาหาร น้ำหรือยาเนี่ยกลายเป็นของที่หายากไปเลยครับ
แต่บาดแผลที่มองไม่เห็นเนี่ยบางทีมันอาจจะร้ายแรงกว่าด้วยซ้ำนะครับ นั่นก็คือผลกระทบทางจิตใจ ความไม่แน่นอนต่างๆ มันสร้างความเครียดความวิตกกังวล การสูญเสียก็ทำให้เรารู้สึกใจสลายสำหรับบางคนนะครับ ภาพความทรงจำที่มันเจ็บปวดเนี่ยมันย้อนกลับมาทำร้ายซ้ำๆในรูปแบบของ พี ที เอส ดี จนอาจจะทำให้รู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่เหลือความหวังอะไรอีกแล้ว
วิกฤตเนี่ยมันไม่ได้ทำร้ายแค่คนใดคนหนึ่งนะครับ แต่มันทำลายสายใยที่เชื่อมพวกเราไว้ด้วยกันเป็นสังคมเลย ผู้คนต้องสูญเสียทั้งบ้าน ทั้งคนที่รัก ต้องพลัดพรากจากครอบครัว แล้วพอทรัพยากรมันมีจำกัด ความขัดแย้งในชุมชนมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยครับ ในขณะที่บริการสาธารณะต่างๆ ที่เราเคยพึ่งพาได้ ก็อาจจะหยุดชะงักหรือล่มสลายไปเลย
คือผลกระทบทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ ทั้งเรื่องร่างกาย จิตใจแล้วก็สังคมเนี่ย มันสามารถสรุปได้ด้วยประโยคสั้นๆ แต่บาดลึกประโยคนึงเลยครับ นั่นก็คือการสูญเสียความหมายในชีวิต มันคือการสูญเสียสิ่งที่ทำให้เราเป็นเรานั่นเองครับ เอาละครับ พอเราได้เห็นด้านที่มันมืดมนของวิกฤตกันไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมองหาแสงสว่างกันบ้างดีกว่าครับ เพราะว่าในทุกปัญหามันมีทางออกเสมอ และทางออกที่ว่านี้เนี่ยมันเรียกว่า resilience หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือความสามารถในการล้มแล้วลุกให้แข็งแกร่งกว่าเดิมนั่นเอง ไอ้คำว่า resilient หรือความสามารถในการฟื้นตัวเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยมันก็คือพลังในการล้มแล้วลุกนี่แหละครับ แต่มันสำคัญตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่การทนไปเรื่อยๆ หรือแค่กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่มันคือการเรียนรู้จากวิกฤต แล้วก็ปรับตัวเพื่อที่จะกลับมาเป็นเวอร์ชันที่แข็งแกร่งกว่าเดิมให้ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันคือการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลยนะครับ คือจากเดิมที่เราจะรอให้ปัญหาเกิด แล้วค่อยตั้งรับแก้ไขกันไปเฉพาะหน้า ซึ่งวิธีนี้มันเปราะบางมากๆเลย เปลี่ยนมาเป็นแนวทางใหม่ที่เน้นการเตรียมพร้อม คือวางแผนล่วงหน้า แล้วก็สร้างระบบที่มันยืดหยุ่นพอที่จะรับมือกับความไม่แน่นอนอะไรก็ได้ที่จะเข้ามา แล้วคำถามก็คือ เราจะสร้างพลังในการฟื้นตัวที่ว่านี้ขึ้นมาได้ยังไง จริง ๆ แล้วมันมีเส้นทางที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ สาม ระยะด้วยกันครับ ระยะแรกเลยคือ การเตรียมพร้อม ก็คือก่อนที่พายุจะมา ระยะที่ สอง คือการรับมืออย่างมีสติ ตอนที่พายุกำลังโหมกระหน่ำและสุดท้ายคือ การฟื้นฟู เพื่อเยียวยาทั้งร่างกาย จิตใจ และก็ชุมชนของเราให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง หลังจากที่พายุสงบลงไปแล้ว แต่ถ้าการล้มแล้วลุกให้แกร่งกว่าเดิม มันก็น่าทึ่งแล้วใช่ไหมครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถสร้างอนาคตที่ไม่จำเป็นต้องล้มอีกต่อไปล่ะครับ นั่นแหละครับ คือวิสัยทัศน์ที่เราจะไปดูกันในส่วนสุดท้ายนี้ แนวคิดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการฟื้นสร้างสุขภาวะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ มันไม่ได้เหมือนกับการซ่อมรั้วที่พังไปแล้ว แต่มันเหมือนกับการที่เราไปปรับปรุงดินทั้งสวนให้มันสมบูรณ์ เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยมันแข็งแรงพอที่จะทนลมพายุได้ด้วยตัวของมันเอง แล้วยังออกดอกออกผลให้เราได้ชื่นชมอีกด้วย นี่แหละครับ คือการสร้างระบบที่มันดูแลตัวเองได้ แล้วก็เติบโตได้ด้วยตัวมันเองอย่างยั่งยืน แล้วหัวใจสำคัญของแนวคิดนี้เลยก็คือ มันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่มันต้องอาศัยความร่วมมือจากพวกเราทุกคนจริง ๆ ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราทำได้ในชีวิตประจำวันเลย ไปจนถึงการวางผังเมืองในชุมชนของเรา และขยายไปถึงนโยบายระดับประเทศ แล้วก็ข้อตกลงระดับโลก คือทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลยครับ แล้วที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยก็คือ แนวคิดนี้มันไม่ใช่แค่ความฝันสวยหรูนะครับ มันเริ่มกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจแห่งการฟื้นตัวที่เกิดขึ้นจริงแล้ว แม้แต่ในบ้านเราเองด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจพลังงานหมุนเวียนที่ช่วยลดผลกระทบต่อโลก หรือเกษตรกรรมยั่งยืน หรือแม้กระทั่งแอปพลิเคชันเตือนภัยบนมือถือ ที่ช่วยให้เรารับมือกับภัยพิบัติได้ดีขึ้น นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยครับว่า การทำดีต่อโลกกับการทำธุรกิจเนี่ยมันสามารถเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่คำถามตั้งต้น ว่าในโลกที่มันเต็มไปด้วยความท้าทายขนาดนี้ เราจะเลือกสร้างอนาคตแบบไหนกันคำถามนี้มันไม่ใช่คำถามสำหรับนักวิทยาศาสตร์ หรือผู้นำประเทศเท่านั้นนะครับ แต่มันเป็นคำถามสำหรับพวกเราทุกคน ว่าเราจะร่วมมือกันสร้างอนาคตที่ต้องคอยล้มและลุกขึ้นมาใหม่ หรือจะสร้างอนาคตที่มันแข็งแรง และยั่งยืนตั้งแต่แรกเริ่มเลย ทางเลือกนี้อยู่ในมือของพวกเราทุกคนครับ